อืม สรุปว่านี่หมาอะไรคะ
หมาจิ้งจก
ใช่ หมาจิ้งจอก หมาจิ้งจอกดีหรือว่าไม่ดี
ไม่ดี
อืม หมาจิ้งจอกไม่ดีเลยอ่ะ
นอนนอน
อืม เรื่องนี้เรื่องว่าหมาจิ้งจอกกับไก่สีแดง ไก่สีแดง ใช่ แม่ไก่สีแดง โอ้โห ดูสิ ไก่สีแดง ไก่สีแดงตัวอ้วนหรือตัวผอม นี่นี่นี่กุ๊กกุ๊กไก่ แม่ไก่สีแดง
เออเออ
ตัวอ้วนหรือตัวผอม อันนี้ผ้า ผ้า บอกนี่ผ้า
อืมน่า
ผ้า โอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
บ้าน
บ้าน ใช่ บ้านของไก่หรือบ้านของหมาจิ้งจอก บ้านของไก่หรือบ้านของหมาจิ้งจอก
บ้านคนไทย
ของไก่
คนไก่
ใช่ บ้านของไก่ โอ้ว้าว ดูสิ หมาจิ้งจอกจะ นี่ เห็นไหม หมาจิ้งจอกมัน plan ว่ามันจะกินไก่ เห็นไหม มันอ่านหนังสือเนี่ย เหมือนเราอ่านหนังสือเนี่ย หมาจิ้งจอกอ่านหนังสือ
I want a drink of tea or soup.
พูดภาษาไทย โอเค พูดภาษาไทยค่ะ we speak Thai เห็นไหม หมาจิ้งจอกมันออกมา มันจะไปหาอะไรคะ มันจะไปหาแม่ไก่ใช่ไหม มันจะไปหาแม่ไก่ เพราะว่ามันจะ มันจะทำอะไรแม่ไก่
กับแม่ไก่
ใช่ มันจะกัดแม่ไก่ แล้วมันจะกัดแม่ไก่ เพราะว่ามันจะกิน หรือว่าเพราะว่ามันจะทำอะไรคะ
กิน
ใช่ มันจะกินแม่ไก่เลยเนาะ นี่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 แม่ไก่อยู่นี่ แม่ไก่กำลังทำอะไรคะ แม่ไก่ทำอะไรคะ รดน้ำต้นไม้
อือ
ใช่ เนี่ยเห็นไหม แม่ไก่รดน้ำต้นไม้ แล้วนี่หมาจิ้งจอกมาแอบอยู่ตรงนี้เห็นไหม หมาจิ้งจอก pretend to be a lamppost มันแอบเป็น เป็นอะไรคะ เป็นไฟเนี่ย มันทำตัวว่ามันเป็นไฟ นี่เห็นไหม ถอดออกมาแล้ว โอ๊ย แม่ไก่ตกใจเลย ตกใจเลย วิ่งหนีเลย แล้วทำยังไงคะ ทำยังไง โอ๊ย แม่ไก่งงเลยอ่ะ อืม งงเลย
It's very nice.
อืม
Okay.
wait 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 page by page แล้วทำยังไงคะ แม่ไก่โดนหมาจิ้งจอกจับใส่อะไรคะ จับใส่หม้อ pot หม้อ เออ หม้อ หม้อสีอะไรคะ
Oh,
ใช่ หม้อสีดำ อ๋อ มันจับใส่ถุง ขอโทษ it's not a pot it's a bag จับใส่ถุง
No, you forget.
อื
It's not a pot, it's a bag.
ม it's a bag
Yeah.
ถุงสีอะไรคะ
I can see.
อ้าว ถุงสีอะไร พูดก่อน ถุงสี
ดำ
พูดใหม่ ถุงสี
ดำ
from ถุงอ่ะ
ถุงสีดำ
ใช่ ถุงสีดำ เห็นไหม หมาจิ้งจอกก็รอจนกว่าทำไมคะ รอจนกว่าแม่ไก่จะ จะทำไม จะตายใช่ไหม แต่ว่าแม่ไก่ออกมาจากถุงได้ แต่หมาจิ้งจอกเขากำลังทำอะไรคะ หมาจิ้งจอกทำอะไร
No.
ใช่ หมาจิ้งจอกเขานอน หมาจิ้งจอกนอนแล้วทำไงต่อลูก แม่ไก่เอาอะไรใส่ถุงคะ แม่ไก่เอาอะไรใส่ถุง Rocks, right? This this is rocks, stones, right? ภาษาไทยหิน
หิน
อืม แม่ไก่เอาหินใส่ถุงอันนี้ try
ไม่ใส่ใส่
เอาหิน เอาหิน
เอาหินใส่ถุง
ใช่ แม่ไก่เอาหินใส่ถุง แล้วหมาจิ้งจอกก็เปิดถุงออกมาจะเอา มันคิดว่ามีแม่ไก่อยู่ข้างใน เอา เอา เอาใส่ เห็นไหมคะ หินตกลงมาในหม้อ นี่ this is a pot อ่า หินตกมาในหม้อ น้ำร้อน the hot water น้ำร้อน เป็นไง
No, nice water.
เอ้ย น้ำร้อนกระเด็นใส่เลยโย
But no cold water.
มันน่าจะเป็นน้ำร้อนนะ I think it's hot water.
I think it's cold water.
โอ้ดูสิแสดงว่าแม่ไก่ทำไมคะ แม่ไก่ฉลาดหรือว่าแม่ไก่ไม่ฉลาด
ฉลาด
ใช่ แม่ไก่ฉลาด แล้วอัลลี่ฉลาดไหม จริงหรือเปล่า Really?
How about Dala?
ดาร่าก็ฉลาด อัลลี่ฉลาดไหม
Mm-hmm.
อัลลี่ฉลาดค่ะ โอเค